ตอนนี้ผมดรโกนะครับ มาหาท่านประธานอีกรอบหนึ่งครับเราก็แวะเวียนมาที่กรุงเทพมหานครนะครับที่ออฟฟิศใหญ่นะครับที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท Topup2rich จำกัดนะครับ ตอนนี้อยู่กับท่านประธานครับพี่เคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้วยบัตรดีปีใหม่ด้วย 2556 ปีมะเสง
ครับผม
ครับผมตอนนี้ธุรกิจเติบโตขึ้นเยอะเลย
โอ้ตอนนี้สมาชิกเรานะครับน่าอยู่ที่เกือบ 90,000 รหัสแล้วครับ
เกือบ 90,000 รหัส
คิดว่า วันที่ 15 ที่จะถึงนี้นะครับที่เราจะจัดงานฉลองความสำเร็จเนี่ยเราก็จะฉลอง 100,000 รหัส
100,000 รหัส
ครับผมแล้วก็การเปิดตัวมนุษย์เงินล้าน
อ๋อว่ามีกี่คนให้มันรับรู้ไปเลย
ว่ามีกี่คนแล้วครับผม
สุดยอดจริงๆนะครับคราวนี้ตอนนี้ธุรกิจของเราเนี่ยผมไปดูรายละเอียดแล้วมันเติบโตจริงๆครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่ามันมีปัญหาตรงนี้ตอนนี้เริ่มมีคู่แข่งมาแล้วเต็มไปหมดคู่แข่งมันมีสองประเภทนะ
ฮะ
ประเภทแรกเป็นคู่แข่งจริงๆกับประเภทแรกเป็นคู่แข่งแบบข่าวลือ
ฮะ ฮะ
ประมาณว่าเนี่ยโหยไม่ถูกกฎหมายอย่างนั้นแหละโดน DSI เข้ามาตรวจอย่างนั้นแหละอย่างง้วนอย่างนั้นอย่างนี้นะผมเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งทำธุรกิจต้องเคลียร์ความชัดเจนครับมาหาท่านประธาน 2-3 รอบแล้วแต่ก็กลัวฮะว่า หลายๆท่านกลัวสมาชิกจะไม่เข้าใจ ถามท่านประธานกับความชัดเจนตอนนี้ข่าวลือมันยังไง
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ว่าเมื่อเราสร้างธุรกิจประสบความสำเร็จขนาดนี้
ครับ
นะครับ คนจำนวนมากก็ยินดีกับเรา แต่ก็จะมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่หมั่นไส้เรานะครับอิจฉาริษยาเรานะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำลาย
หมั่นไส้เรา ครับ ครับผม
พูดง่ายๆว่าเห็นใครได้ดีไม่ได้
ครับ
นะครับก็ต้องทำลายไว้ก่อนนะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
นะครับแต่ว่าเราต้องใช้วิจารณญาณนะครับบนข้อมูล
ครับ
และข้อเท็จจริงนะอย่างที่คุณโกมาเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่ามาเพื่อค้นหาข้อเท็จจริง
มีอะไรก็คุยกันเพราะเราทำธุรกิจเราไม่ได้ไปทำอะไรใช่ไหม
มาคุยกัน ต้องครับผม ใช่
คือบางอย่างมันระบบระเบียบแล้วก็ปรับกันตามกันไปมันก็ทุกบริษัทก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมไม่ต้องกลัวนะครับอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่ามีคู่แข่งที่เปิดธุรกิจที่คิดมาแข่งกันผมก็เรียนตรงๆนะครับว่า
คู่แข่ง ตอนนี้
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
คู่แข่งวันนี้เขาโอ้โหจ่ายเยอะจ่ายทุกอย่างให้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องวิสัยทัศน์แล้วว่าท่านประธานจะเหมือนกับว่ามีเทคนิคหรือว่าอันนี้เราเป็นเรื่องธุรกิจแล้ว
ครับ
เพราะว่าธรรมดาเขามาแข่งกันอย่างนี้ถ้าเขาแข่งด้วยความถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ยินดีเพราะถือว่าเป็นตลาดเดียวกันใช่ไหม
อย่างที่ ถูกต้องครับ ต้องใช่ครับผมเชื่อว่าธุรกิจต้องมีการแข่งขัน
อ่า
นะครับนะฮะเพราะว่า นี่คือเรื่องของธรรมชาติของธุรกิจแต่ประเด็นคือว่าเราจะหยิบประเด็นไหน
ครับ ครับ
และแข่งขันกันอย่างไรนะครับแข่งขันกันบนสนามถูกต้องไหม
ครับ อ่า
นะครับ หรือใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องมาแข่งขันนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นตัวชี้ให้เห็นและเป็นบทพิสูจน์ของธุรกิจด้วยนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อ่า ว่าผม
ในอดีตที่ผ่านมาหลายเดือนเนี่ยเราพูดถึงเทคโนโลยี
ครับ
นะครับที่เราสร้างขึ้นซึ่งวันนั้น แทบจะไม่ค่อยมีใครสนใจ
ครับ
นะครับแล้วไม่รู้ว่า แค่มันเติมเงินได้ก็เหมือนกันหมดแหละ
ครับ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยครับผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับเพราะว่า คนเริ่มจะต้องมองหาความแตกต่าง
อืม
นะว่าเอ๊ะแล้วไอ้ที่มันเปิดกันเยอะๆเนี่ย ความแตกต่างมันอยู่ตรงไหน
เลือกบริษัทไหนดีว่า
เอาบริษัทไหนดีทำตรงไหนดีนะครับและอันนี้คือสิ่งที่เราผมเองผมก็เชื่อมั่นว่าโอเคนะครับนี่คือกฎของมันนะครับและมันเป็นบทพิสูจน์ที่จะทำให้ธุรกิจเราแกร่งมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มองว่าธุรกิจเราจะอยู่แค่ในประเทศไทยเราต้องก้าวไปสู่ภาคพื้นนะครับ
อ่า ครับ และในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆมันก็มีการเตรียมพร้อม
ในประเทศ ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ หลายๆบริษัทนะครับก็เริ่มมองเห็นศักยภาพของธุรกิจ
อืม
เห็นจากวิดีโอนะครับที่ผมโพสต์ลงไปใน YouTube นะครับเห็นจากวิดีโอที่ผม อัดนะครับเพื่อแจกจ่ายไปหมู่สมาชิกนะครับ
ครับ
คนเหล่านั้นก็เริ่มมองเห็นว่า จากการที่เขาไม่เคยคิดถึงสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลยก็เริ่มที่อ้าวเอ๊ะอย่างนี้มันเป็นช่องทางที่สามารถสร้างเงินได้
นะ อ่า อ่า
นะครับนะครับคราวนี้ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า มันก็มีกลุ่มคนบางจำพวกนะครับที่จ้องหาโอกาส
ครับ อาจจะทำไม่ถูกต้อง
อยู่แล้วนะครับที่จะกอบโกยผลประโยชน์ของตัวเองโดยที่ไม่คำนึงถึง
อ่า เราไม่รู้ว่ามันจะมั่นคงยังไงแค่ไหน
คนที่มาหาเราเนี่ยทุกคนพูดถึงถามหาความมั่นคงทุกคน
อ่า
บริษัทเป็นยังไงมีอะไรจะขายนะครับจะอยู่นานแค่ไหนนะครับแต่นั่นก็คือคงจะต้องกลับไปย้อนถามกับธุรกิจเหล่านั้นละว่า สิ่งที่ถามเขาอัพบริมาแล้วเราตอบได้ตลอด
เพราะว่า Topup2rich เรามันวิ่งนำหน้าเขาเป็นอันดับหนึ่งในประเทศเราเป็นต้นแบบ
เราต้นแบบถูกต้องแล้วก็ ขายอะไรครับวันนี้สิ่งที่ผมจะชี้ให้เห็น นะครับว่าวันนี้สิ่งที่ Topup2rich ขายเนี่ยเราพูดเสมอนะครับ
ครับ
เราขายเทคโนโลยี
อืม
นะฮะเทคโนโลยีของเราชื่อว่า Intelligent Top Up System
ครับ
นะครับหรือว่า ITS เทคโนโลยีตัวนี้มันคือทรัพย์สินทางปัญญามันคือสิ่งประดิษฐ์ของเรา
ครับ
นี่ครับ
อ่า
นี่คือเทคโนโลยี ITS ของเรา
ครับ อันนี้คือจดไปแล้ว
นี่คือสิ่งที่เราจะจดสิทธิบัตร
ไม่เราดำเนินการไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็คือดำเนินการแค่รออันนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับนี่คือสิ่งที่เราขายเทคโนโลยีตัวนี้สามารถรองรับนะครับการเติมเงินของคน ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคนทั่วโลก
อืม
นี่คือสิ่งประดิษฐ์นะครับไม่ใช่ขายอากาศ
เป็นนวัตกรรม อ่า
นี่นวัตกรรม
เพียงแต่ว่าคนอยู่บ้านไม่รู้แต่แบบจริงๆมันผ่านเข้ามาในระบบแล้วก็เป็นการออกแบบทาง
เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราประกอบเราสร้างขึ้น
ฮะ
เพื่อใช้ในการทำธุรกิจ
ครับ
มันคือสินค้าของเรา
ครับ
นะครับวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวยืนยัน
ฮะ
ว่าเราเป็นเจ้าของสิ่งประดิษฐ์จริงที่จะสามารถรองรับการเติบโตและการบริการของสมาชิกแบบไม่มีขีดจำกัด
ครับ อืม
แต่ในธุรกิจอื่นๆเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
นะครับเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เขาขายก็คือโปรแกรมสำเร็จรูปเขาคือในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับเขาคือเว็บโปรโมท
เขาแค่เป็นโปรแกรมในคอม ในคอม เออ
ต่างๆนะครับที่ไปเช่าเว็บโปรโมทราคาถูกๆพันกว่าบาท
อืม
นะ
อันนั้นพร้อมจะปิดตัวตนก็ไม่มี
และพร้อมจะปิดตัวเมื่อไหร่ก็ได้นะครับไปซื้อโปรแกรมMLM สำเร็จรูปราคาถูกๆมา
อ่า อ่า อ่า
เพียงแค่มันสามารถคำนวณโบนัสได้
อ่า
นะครับแต่มันไม่มีเทคโนโลยีที่จะสามารถรองรับการเติมเงินของคนได้นั่นหมายว่าเขาไม่มีสินค้าจะขาย
อืม
แล้วผมถามว่าถ้ามีคนจำนวนมากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนเติมเงินพร้อมกัน
จะทำยังไง
จะทำยังไงแล้วคนที่อยู่ในร้านทำยังไงครับ
ผมรู้เขาจะทำยังไง เขาไม่คิดครับเพราะเขาผมเชื่อว่าบริษัทที่เอาแบบนั้นนะเปิดช่วงเดียวนะ
ครับ ถูกต้องครับ
ได้เงินแล้วก็ bye bye
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อนะครับเหมือนกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่เกิดขึ้นมาในโลกเราเนี่ยหลายสิบปีเนี่ยมันก็จะอยู่ควบคู่กับคนที่ชอบทำมันนี่เกม
อืม อืม
โดยอาศัยภาพลักษณ์
คือไม่ได้คิดถึงความมั่นคงไม่ได้คิดถึงระยะยาวอย่างท่านประธานมองไกลว่าถ้าจะรองรับกี่ร้อยล้านรหัสจะทำยังไง
ไม่ได้คิดเลยครับ ไม่ครับ ต้องครับ
ต้องคิดอย่างนั้นเพราะว่าองค์กรมันเติบโตทุกวัน
ต้อง นี่ก็เหมือนกับเสา โทรศัพท์ของ AIS dtac True Move นั่นเอง
อืม
ที่มันสามารถขยายไปได้
เป็น network ใช่
ทั่วโลก ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่เราสร้างขึ้นที่เราสามารถรองรับจริงนะครับนี่คือความแตกต่างในที่ธุรกิจเหล่านั้นเขาขายอะไรครับเขาขายความโลภของคน
ครับ ครับ
นะครับมีสองทางที่เขาจะขายหนึ่งนะครับเก็บค่าสมัครมากกว่าเราเพื่อจะจ่ายผลประโยชน์ให้ได้มากกว่าเรา
มาก มันแน่นอนอยู่แล้ว
อันที่สองครับเก็บค่าสมัครน้อยกว่าเราเพื่อที่จะบอกว่าของเขาสมัครถูกกว่าของเรา
อืม
มีสองอย่างครับเราคือมาตรฐาน และสิ่งที่เราขายไม่ใช่ความโลภเราขายความจริง
เราขายความจริงเราขายธุรกิจที่มันจะเติบโตได้จริง
ธุรกิจเติบโตได้จริงครับวันนี้ถ้าคุณจะตัดสินใจทำธุรกิจคุณต้องดูแล้วครับ
ต้องดูบนพื้นฐานเหตุผล
ถูกต้องครับ
บริษัทต้องมีกำไรอย่างที่ผมบอกนะบริษัทต้องมีกำไรธุรกิจต้องถูกกฎหมายคนทำต้องได้ประโยชน์ได้กำไรมันต้อง win-win หมดนะไม่ใช่ว่าโหจ่ายเยอะจ่ายเยอะแล้วบริษัทไม่เหลือแล้วก็บอกไม่เป็นไรบริษัทไม่เป็นไรเดี๋ยวบริษัทก็ปิดตัวไม่ใช่นะครับ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
ถูกไหมหรือว่าบริษัทได้เยอะเยอะ คนไม่ได้เขาก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ท่านประธานพูดเขาจะหยิบความโลภของเรามาเป็นเครื่องมือ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งนะครับที่ถูกชักชวนด้วยวิธีอย่างนั้นนะครับถามดูเลยครับว่าสิ่งที่เขาขายคืออะไร
ครับ
เขามีวิธีการเติมเงินหรือให้บริการกับสมาชิก
ยังไง
รองรับได้แค่ไหนอย่างไรเป็นเทคโนโลยีของเขาไหมนี่คือสิ่งสำคัญนะครับมันเป็นของเขาหรือไม่เพราะถ้ามันไม่ใช่ของเขา
เพราะตอนนี้เรากำลังดำเนินตัวกฎหมายอยู่
ผมใช่ครับหลายบริษัทนะครับหรือหลายคนก็ได้ประสบมาแล้วนะครับว่าการที่บริษัทบางบริษัทนั้นนะครับเอาแขวนเอาชีวิตของผู้คนไปยึดไปแขวนไว้กับบริษัทซัพพลายเออร์ นะครับแล้ววันหนึ่งบริษัทซัพพลายเออร์เขา
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจแล้วเขาไม่เซ็นสัญญาและเขาไม่ส่งสินค้าให้คุณหรือเขาไม่เติมเงินให้คุณนั่นหมายถึงคนที่คุณพาเข้ามา
ยุ่งเลย
ใครจะรับผิดชอบแม่ทีมทั้งหลายที่ไปรวบรวมผู้คนมาเสียเงินเสียทองกันแล้วคาดหวังว่าจะมีอนาคตจะร่ำรวยแต่สุดท้ายแล้วซัพพลายเออร์ไม่ดำเนินการเติมให้คุณเหมือนกับธุรกิจที่พยายามจะลอกเลียนแบบเราเขาไม่มีสินนวัตกรรม
ครับ นวัตกรรมตรวจสอบไม่ได้
เขาเพียงแค่ ไปเติมเงินผ่านบริษัทรับเติมเงินบนเว็บไซต์เท่านั้นนะครับและผมถามว่าถ้าบริษัทที่เป็นเจ้าของ ที่รับเติมเงินให้เนี่ยเขาก็สามารถเปิดบริษัทเขียนแผนมาได้เหมือนกับบริษัทเราเหมือนกัน
ถูก มันก็
แล้ววันนั้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นจริงครับเขาเก็บค่าสมาชิกแค่300 บาท เดิมเนี่ยบริษัทที่รับเติมเงินเนี่ยก็เก็บค่าสมาชิก300 บาทจริงครับแต่บริษัทที่ลอกเลียนแบบเรา
ครับผม
ไปใช้ระบบเติมเงินของเขาแต่ไปเก็บค่าสมาชิก
ครับ
1,200 บาท เก็บอีกส่วนเกินอีก900 บาทเอามาจ่ายกันเองนั่นแสดงให้เห็นว่าธุรกิจเหล่านั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกับแชร์ลูกโซ่ครับ
ก็ มัน ถูกต้องเพราะมันเทคโนโลยีก็ไม่มี
ไม่มีเทคโนโลยีครับแล้ววันหนึ่งบริษัทที่รับเติมเงินให้เขาไม่เติมเงินให้คุณแล้ว
เพราะเขาก็กลัวเสียชื่อ
อะไรจะเกิด ถูกต้องเพราะ เดี๋ยวเขาจะมองเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเอ๊ะพวกเนี้ยเอารูปแบบธุรกิจของเขาเนี่ยมาปั่นเป็นแชร์ลูกโซ่มานี่เอง
เขาก็ต้องตรวจสอบ
เขาก็ต้องดูหรอกเพราะเขาก็กลัวเหมือนกันว่าดีถ้าเกิดอะไรมาบริษัทเขาที่เขาวางรากฐานมาหลายปีเขาก็โดน DSI โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเศรษฐกิจเข้าไปทลายเหมือนกัน
ถูก
เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับว่านี่คือความหายนะที่เกิดขึ้นในอนาคตผมบอกได้เลยว่าไม่น่าจะเกิน1 2 หรือ 3 เดือนข้างหน้า นะครับ บริษัทเหล่านี้มันก็จะทำนี้นะ
แต่บริษัทเราเป็นไง
ไม่เกี่ยวเรามีที่นี่เลยเราไม่ได้ขึ้นตรงต่อใครแล้วเราไม่ได้มีซัพพลายเออร์ที่ไหนนะครับเราเติมเงินโดยตรงกับ ASB และ YouTube เพราะฉะนั้นและมันเป็นเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แตกต่าง
คือเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับซัพพลายเออร์อะไร
ไม่มีนะครับเราไม่มีซัพพลายเออร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ผ่านเทคโนโลยีเรา
ของเราโดยตรงนะครับ
เหมือนประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์เติมเงิน
ใช่ครับ
ถูกต้องแล้วเราก็มาทำเป็นธุรกิจของเรา
ใช่ครับ
ก็ยืนยันว่า Topup2rich เนี่ยยังเป็นผู้นำที่ถูกต้องและดำเนินการทุกอย่างโดยมีข้อระวังเรื่องกฎหมายเป็นสำคัญ
ต้องครับ
ทำอะไรต้องถูกต้องตามกฎหมายและนี่คือสิ่งที่จะทำให้มั่นใจว่าธุรกิจจะเดินต่อไปได้อย่างยั่งยืนเพราะตอนนี้บริษัทเนี่ยมีกำไรธุรกิจถูกกฎหมายคนทำธุรกิจก็ได้กำไรได้เงินนะมันก็ทุกอย่างทำแบบถูกต้องมันก็เดินไปแบบถูกต้องนะเพียงแต่ตอนนี้เริ่มมีคู่แข่งเข้ามาก็ทำให้พวกเราเกิดความเขววันนี้ผมก็เลยมาสัมภาษณ์ท่านประธานให้มันเข้าใจกันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยนะครับถ้าหากท่านมีข้อสงสัยอะไรถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็ถามสอบถามมาที่บริษัท
ต้อง ครับ
Topup2rich จำกัดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วนะครับครับขอบคุณครับท่านประธานครับขอบคุณคัรับ
ครับผม ครับคร บครับ